ดูแลเจ้าของก่อนเด้อ วิตามินซีนี่ 1,000 กรัม กินน้ำขิงแก้วหนึ่งตอนเช้า กับวิตามินซีเม็ดหนึ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งยายเนาะ ยายตื่นยัง ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงเช้าเนาะค่ะเนาะ ดูแลเจ้าของ ดื่มน้ำร้อนน้ำชาหยัง แล้วก็ไปดูเบิ่งคุณยายว่าเพิ่นเปลี่ยนแพมเพิร์สให้เพิ่นยัง อิหยังหยังยัง แล้วก็ไปตลาดตะลีเนาะพี่น้องเนาะ ไป บ่ได้ลงคลิปมื้อวานนี้ ลงไปแล้ว แต่ว่าบัดนี้ โอ้ย ครัวน่ะ เตาน่ะดำดำ มันสิเว้าความซื่อ รู้สึกบ่สบายใจ โอ้ย ย้านแฟนคลับติเด้ แต่ว่าติก็ดีเด้ มันเป็นความจริงซี้นะ ก็ส่องเบิ่งอั่นคลิปเจ้าของเนาะ โอ้ย กลัวไปเบิ่งคลิปผู้อื่น โอ้ย เขาคืองามแท้ เขาคือดีแท้ แต่ว่าป้าก็บ่อยากแบบ เฮาอยู่สภาพใด เฮาก็อยากอยู่สภาพนั้น แต่ว่าเฮาก็ต้องมีการพัฒนาแม่นบ่ล่ะ เพื่อว่าออกสู่สาธารณะ คนอื่นเขาก็จะได้เห็นและก็เป็นแบบอย่างแม่นบ่ ป้าก็เลยว่าสิมาเป็นตัวของตัวเองโดยที่แบบ <laughs> มันก็บ่ได้ เข้าใจบ่ ตัวของตัวเองเลยแบบดำปิ๊ดปี๋นี่ก็ต้องทำความสะอาดก่อนนะ ถึงจะทำอาหารให้โชว์แบบ เตาแก๊สแบบมันอยู่ข้างนอกไง มันถืกลมถืกฝนบ่ล่ะ มันก็ดำไว แล้วก็ขัดยากจั่งซี้นะ แต่ก็ต้องเฮ็ด พาออกไปเบิ่งคุณยายกัน คุณยายตื่นหรือยังเนาะ คุณยายแพมเพิร์สเปียกหรือยังเนาะ ขอจับตูดหน่อยนะ โอ้ย นอนปั่นเด็กน้อย เยี่ยวหลายยัง เยี่ยวหลายยัง บางคืนแกก็เยี่ยวครั้งเดียว บางคืนแกก็เยี่ยวเยอะนะ ก็แล้วแต่ว่าก่อนนอนเนี่ย ดื่มน้ำหรือก็ทานเยอะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็ต้องมาตรวจตานะ 6 โมง 10 นาทีแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งเวลาเด้อ พุ้น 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 อ่ะ ออกไปตลาดกันเด้อ ออกไปหาซื้อแนวอยู่แนวกินมาเฮ็ดให้แม่กินก่อน พี่น้องสิไปเบิ่งตลาดนำหมู่ข้อยบ่ ไผอยากเห็นตลาด ยกมือขึ้น พาไปเบิ่งแล้วก็คอมเมนต์มานำเด้อ ไป เดี๋ยวไปตลาดกันจ้า 20 นาทีแล้วป่ะ ไปตลาดกัน แค่นี้พอ พอได้เหงื่อ <laughs> มื้อนี้ก็สิเฮ็ดต้มไข่จ้า หุงข้าวแล้ว แล้วก็ต้มไข่ แล้วก็กินกับป่นเด้อมื้อนี้ มาปิดคลิปจ้า ปิดคลิป ป้าปูสิกินข้าวเช้าแล้วเด้อ ต้มไข่กับอันป่น แซ่บๆ นี่มากินนำกันเด้อ เอากินโชว์จักคำก่อน กินโชว์สักคำก่อนปิดคลิปนะ แล้วก็เจอกันใหม่ ป่น ป่น พี่น้อง ป่น เอาเกลือ กินข้าวกันเด้อ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า ปิดคลิป